้อมเมื่อ <K ill> เราพูดถึงนักล่าเรามักจะนึกถึงเสือหรือสิงโตแต่รู้หรือไม่ว่าแมวนักล่าที่อันตรายที่สุดที่แท้จริงแล้ว <K ill> คือแมวตัวเล็กตะาุตําหิที่สุดในทวีปแอฟริกาต่างหาก ไอ้เต่านักล่าแห่งทุงยาแอฟริกาใตาน้นี้อาศัยอยู่ตามปาละเมะและพื้นที่กึ่งทะเลทรายรูปร่างหน้าตาของมันนั้นมีหัวและใบหูที่โตมีตากลมโตหน้ากลมน่ารักขนหนาหน,น,นุ่มสีน้ำตาลอ่อนหางไม่ยาวมากที่แก้มมีเส้นขาดสีดำ้างละสองเส้นมีลายจุดดำทั่วร่างกายด้านในมีขาสีขาวอู้ทำไมมันน่ารักจังเลย ไอเต้านักล่าตัวนี้นะ่ะมันถูกเรียกว่า b l a c k f o o d cat หรือแมวตีนดำเพราะที่เท้าของมันนะ่ะมีขนสีดำปกคลุมย ê, ปกคลุมเพื่อให้สามารถเอาตัวรอดบนดินทรายที่ร้อนระอุของแอฟริกาได้ไอ้เต้าน้องนะ่ะมันเป็นแมวพันธุ์ที่เล็กที่สุดของแอฟริกาโดยขนาดความยาวหัวจรดหางของตัวเมียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ50-55ซนเมตร ขณะที่ตัวผู้นั้นจะตัวใหญ่กว่านิดหนึง่งอยู่ที่ประมาณ50-70เซนเมตรความสูงทั่วไปน่นาจะไม่เกิน25เซติเมตรยี่เตี้ยกว่าม่มันทัดด้วยซ้ำเลยนะนี่อะไรมันจะตัวเล็กแท้น่ะส่วนน้ำหนักของตัวเมีเยอยู่ที่ประมาณ1-1.65กิโลกรัมส่วนตัวผู้นั้นหนัก1.6-2.5กิโลกรัมไอ้ทำไมแมวพวกนี้นี่มันตัวเล็กแท้มันเล็กกว่าแมวบ้านอีกนะนี่ การตามเก็บข้อมูลโดยเฉพาะการถ่ายวิดีโอของน้องๆน,นั่นนะ่ะยากกว่าการถ่ายแมวพันธุ์ใหญ่เสียอีกเพราะขนาดที่เล็กทําให้การตามหาผ่านต้นหญ้าสูงของแอฟริกาในเวลากลางคืนนะ่ะเป็นเรื่องที่ยากนั่นเองถึงแม้รูปร่างหน้าตาของน้องๆน่นะจะบ้องแบลแต่อย่าให้ภายนอกหลอกคุณได้เพราะไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ยเป็นเครื่องจักรนักล่าที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้เราแมวใหญ่อย่างเสือหรือสิงโตเลยเออ จริงๆแล้วน่ะไอเสือกับสิงโตเนี่ยจัดว่าเป็นแมวใหญ่นะครับเพื่อนๆน้นองๆเนี่ยสามารถออกล่าเหยื่อในคืนเดียวสำเร็จมากกว่าเสือดาวหาได้ใน6เดือนโวอะไรมันจะเก่งแท้ไอโจ๊แบล็กฟูดแคทเนี่ยเป็นสัตว์ที่รักสันโดษโดยช่วงกลางวันจะอาศัยโพรงหรือซอกหินหลบอากาศที่ร้อนระอุและะออกล่าในเวลากลางคืน ทำให้พวกมันได้รับฉายาว่าเสือจอมปลวกเหยื่อของพวกมันนั้นก็คือสัตว์ขนาดเล็กโดยเฉพาะหนูและกระรอกแต่ก็สามารถล่าแมาลงหรือนกได้ด้วยเหมือนกันมันจำเป็นต้องใช้พลังงานที่เยอะจึงต้องออกล่าให้สำเร็จทุกคืนเพื่อการอยู่รอดทำให้บางครั้งน่ะมันอาจจะกินซากสัตว์หรือล่าสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่าได้ด้วย และถึงแม้หน้าตาของมันจะน่ารักกระทัดรัดแต่เมื่อเกิดภัยขึ้นมันก็พร้อมที่จะปกป้องที่อยู่ยังเกลี้ยวกราดโอ้ถึงตัวจะน้อยี่แต่ความกล้าเนี่ยร้อเปเซ็นเลยพวกเองนี่เมื่อออกล่าเหยื่อแมวตีนดำเนี่ยสามารถซุ่มรอดักเหยื่อได้ย่างใจเย็นก่อนที่กระโจนจับเหยื่อพวกมันเนี่ยสามารถกระโดดได้สูงถึง1.5เมตรและกระโดดไกลถึง2เมตร พวกมันนะออกล่าเยอะบ่อยมากบางตัวออกล่าทุกๆ30นาทีใน1คืนจะล่าเยอะได้มากถึง10บถึงสิตัวนอกจากนี้ยังสามารถอดน้ําได้เป็นเวลานานเนื่องจากในพื้นที่ที่มันอาศัยนะมักจะเป็นบริเวณแห้งแล้งและการออกล่าเยอะแต่ละครั้งนะมันอาจจะต้องเดินทางไกลถึง8กิโลเมตร โดยทั่วไปไอ้ต้าน้องเนี่ยมันจะออกหากินตามลําพังแต่ในบางครั้งก็อาจจะเห็นแม่แมวฝึกลูกๆให้ออกล่าเยอะด้วยเจ้าแมวตีนดำจะตั้งท้องประมาณ2เดือนและออกลูกครั้งละ1นถตัวลูกๆสามารถโตขึ้นได้เร็วมากกว่าแมวบ้านเมื่ออายุเพียง3เดือนก็แยกย้ายจากแม่และก็พร้อมที่จะออกล่าแล้วและพออายุ20เดือนก็สามารถซืพันได้ เจ้าแบล็กฟูดแคทหรือแมวตีนดำนะถูกจัดว่าเป็นนักล่ามืออาชีพเก่งกว่าเสือเก่งกว่าสิงโตเยอะมันจะจริงเท็จแค่ไหนในใเรามาลองดูรายชื่อนักล่าตระกูลแมวโดยอาศัยข้อมูลจากการประสบความสำเร็จสามารถปิดจอบในการล่าหครั้งได้เสือโครงอัตราการล่าเยอะสำเร็จ5-10ถึงแม้เปอร์เซ็นต์จะตำ่ำ แต่ก็สามารถออกล่าเหยื่อได้ยั้งสม่ำเสมอเหยื่อของมันมักจะเป็นสัตว์ใหญ่ซึ่งอาจจะใหญ่กว่าเหยื่อของสิงโตด้วยซ้ำมันมักจะล่าตั้งแต่ควายช้างหรือแม้กระทั่งยีราฟสิงโตอัตราการล่าเหยื่อสำเร็จอยู่ที่ประมาณ15-25เปอร์เซนแม้จะเป็นผู้ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารแต่เปอร์เซ็นต์การล่าเหยื่อสำเร็จนั้นขึ้นอยู่กับจำนวนของนักล่าเอง หากมันออกล่าเพียงตัวเดียวเปอร์เซน็นการล่าเหยื่อสำเร็จอยู่ที่15เเท่านั้นเสือดาวอัตราการล่าเหยื่อสำเร็จอยู่ที่ประมาณ38เสือดาวเนี่ยเป็นนักปีนป่ายที่เก่งกาดและล่าเหยื่อได้หลากหลายมากโดยรวมแล้วมากกว่า90สปีชีตั้งแต่สัตว์ขนาดกลางจนถึงสัตว์ขนาดเล็กและยังรวมไปถึงปลาหรืองูด้วย เสือชีตาอัตราการล่าเยือสํเเ็็จอยู่ที่ประมาณ40-50%นักล่าที่ว่องไวกว่ายายสปีดด้วยความเร็วของมันทำให้สามารถออกล่าเยือได้ต่อเนื่องในพื้นที่โล่งขนาดใหญ่และประสบความสำเร็จได้เยอะเฉลี่ยทุกการล่าสองครั้งแม้มันจะเป็นนักล่าที่เก่งกาจแต่มันไม่สามารถป้องกันเยือที่ล่าไวได้ดีนักและมักจะโดนนักล่าตัวอื่นๆนะขโมยไปนู และเรามาดูไอต้าแมวบ้านกันดีกว่าอัตราการล่าเหยื่อสำเร็จอยู่ที่32เอฮ้ยทำไมมันล่าเก่งกว่าเสือโคร่งสิงโตล่ะเฮ้ยขาดไม่ถึงกาล็ซีแต่แมวบ้านน่ะก็ยังจัดว่าเป็นนักล่าอยู่นะและล่าเยอะด้ดีที่เดียวเชียวแม้ว่าบางตัวจะดูเป็นไอตาอ้วนที่ไม่น่าล่าเยื่ได้ก็เถอะแล้วก็มาถึงไอเจ้า black food cat หรือแมวตีนดำ ที่ถูกขนานามว่าเป็นแมวนักล่าที่ประสมความสำเร็จที่สุดเพื่อนๆคิดว่ามันล่าได้เท่าไรกันครับคำตอบก็คือ60%เลยทีเดียวเชียวโอ้โหเก่งขนาดนั้นเลยนี่เอตา้าก็เพราะพวกมันสามารถล่าเยอะได้หลากหลายและออกล่าย,ยังต่อเนื่องจึงทำให้พวกมันเป็นแมวที่ร้ายกาจที่สุดนั่นเอง ทำไมมันน่าขย่ำอย่างนี้ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะดูเหมือนเหยื่อของพวกเรานะแต่สุดท้ายมันก็เป็นนักล่าที่ร้ายกาจสุดๆเลยถึงแม้ว่ามันจะออกล่าเหยื่อก่งกาจแค่ไหนแต่ปัจจุบันไอ้เตาแมวตีนดำนะ่ะถูกจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ที่เป็น Vulnerable Species หรือสัตว์ที่อยู่ในข่ายใกล้สูญพันธุ์นั่นเองไอ้เจ้า Blackfoot Cat พวกมัน ไม่ได้มีจำนวนเยอะมากนักเพราะถูกคุกคามและรุกล้ำโดยมนุษย์เับเช่นการที่ในบางพื้นที่นะมีการวางยาเบื่อกำจัดสัตว์ต่างๆที่อาจจะรบกวนปศสุสัตว์ของมนุษย์ซึ่งส่งผลต่อแมวตีนดำเพราะบางครั้งมันอาจจะติดรากแห้ไปด้วยหรือหากพวกมันยังรอดแต่จำนวนเหยื่อจะลดลงและทำให้เสียงต่อจำนวนที่จะลดลงตามไปด้วย ถึงแม้พวกไอ้ต้าวน่ารักจะเป็นนักล่าที่ดุดันแต่พอรู้ว่ามันใกล้จะสูญพันธุ์ก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันนะครับอืมใจใหายใจใหายกระจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ BlackFoodCat ไอ้ต้าวนักล่าผู้แสนน่ารักของเรายัางไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กับช่องพร้อมเ้าด้วยเด้อ พวกเราจะได้มีกำลังใจทําคลิปต่อไปให้เ,เพื่อนๆรับชมกันยังไงวันนี้พวกเราก็ขอลาก,กันไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเด้อ